ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้ ยายเวียดเพิ่นได้ แม่ม่านแม่ท้อง มาเปิดแพ็คคู่ครับมื้อนี้มีสองตัวครับ อาจจะเป็นท้องช็อกโกแลตกับท้องปีศาจแดงครับ เดี๋ยวเบิ่งแม่แรกก่อนครับแม่ใหญ่แม่นี่ สองตัวแม่ท้องเปิดเป็นแพ็คคู่หรือเปิดแยกยายเวียด
แยกก็ได้ครับ
แพ็คคู่ก็ได้แยกก็ได้เนาะ เอาเปิดเวลาไหนยายเวียด
155,000ครับ
เปิดไว้155,000เนาะสองตัวเด้อครับพี่น้องสองตัวคุณครับอีกตัวหนึ่งอยู่ ฟังทางคุณเดี๋ยวให้เบิ่งตัวแรกก่อนครับ เปิดไว้155,000 บาท เอาเบอร์โทรก่อนนะยายเวท
0827499122
0827499122ครับพี่น้องโทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับ หรือว่าพี่น้องจะชมตัวจริงก็เข้ามาเบิ่งได้อยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ ต่อรองกับเพิ่นอยู่หน้าคอกได้ครับแม่นี่ท้ายสูงหลายปานใดยายเวท
150ครับ
แม่นี่ท้ายสูง150เนาะ
ครับ
มีตำหนิบ่
มีครับรับประกันตำหนิหมดครับ
ขาทกขาถอน
รับประกันหมดครับ
สองชุดหางดอกหางดอกบ่มีเนาะ
รับตำหนิกันตำหนิหมดครับ
นมติงกับบ่มี
นี่ครับ
เพิ่นรับประกันตำหนิให้ครับแม่นี่ เอาจับได้รูปได้บายได้เด้อครับพี่น้อง
ได้ครับ
ท้ายสูง
50
150เนาะ
ครับ
ครับความยาวเนื้อหนัง แข้งขาใหญ่ดีครับพี่น้องบ่มีตำหนิเพิ่นผสมช็อกโกแลตไว้6 เดือนเนาะ
ครับรับประกันทองครับ
ท้อง6 เดือนเด้อครับแม่นี่เดี๋ยวเอาใบหลอดให้เบิ่งก่อนครับพี่น้อง ใบหลอดครับ นี่ครับ ใบหลอดครับ วันที่ผสม ครับ หลอดครบเด้อครับพี่น้องหลอดครบ ครับ UN เบิ่งงอต่อครับครับ จูงให้พี่น้องคนเบิ่งแหน่ยายเวท
หน่อยลูกเดินหน่อยลูกเดินเดินสวยๆยกขึ้น
เบิ่งทายงทายางครับพี่น้อง เบิ่งทายางเด้อครับ เบิ่งครับ
เอาหางเอาหยังได้เบิดครับ
เพศดำเงาหางใหญ่ดีครับหางเกียบลากดินหมดแล้วครับนี่
ขึ้นเบิดครับ
เป็นลูกกระทบเนาะ
ครับลูกกระทบ
ได้ลูกมาจากตัวแล้วยายเวทแม่นี่ได้ลูกมาจากตัวแล้ว
ลูกสองในท้องครับ
ลูกสองในท้องเด้อครับพี่น้องเบิ่งครับโอ้สีแดงดีครับแดงแดงดีแดงดี
ได้ลูกมึงได้ครับจกมึงได้ได้ครับจกได้เบิดครับ
เบิ่งครับบายได้ลูกได้ ความยาวได้การเลยครับพี่น้องความยาวรับประกันท้องเนาะยายเวทเนาะ
ประกันท้องครับ
รับประกันท้องครับพี่น้อง จุงยางอีกจักรอบ
หนูเดินให้หน่อยลูก
เบิ่งทางยางไหมบางหันบ่ค่อยเห็นปานใดเอาเลือกส้มเลือกเบิ่งเด้อครับพี่น้องเบิ่งทางยงทางยางขมักกะโทรเข้ามาต่อรองกับยายเวทเพิ่นได้ครับ เพิ่นเปิดไว้155,000 บาทต่อรองราคาได้เนาะยายเวทเนาะ เบิ่งครับเบิ่งทางยางครับ เทิงใหญ่เทิงยาวครับแม่นี่ โทรมาต่อรองกับเพิ่นเอาครับ ตำนี้เพิ่นก็รับประกันให้เอาเดี๋ยวเบิ่งแม่ที่สองต่อครับบัดนี้ เบิ่งแม่ที่สองครับแม่ที่สองนี่จะเป็น ท้อง ปีศาจแดง จักเดือน ท้อง ปีศาจแดง24 มกรา2 เดือนกว่ารับประกันท้องคือกันบ่เฮ้อ รับประกันท้องคือกันเนาะแม่ที่สอง เดี๋ยวยายเวียดเอาไม้เบิ่งครับพี่น้อง ถาเพิ่นข้าวหนึง ใบหลอดครบคือกันครับแม่นี่ นี่ครับแม่ที่สองนะครับพี่น้องบาทนี้แม่ที่สอง
หันหน้าครับกล้อง
ยกได้แยกได้
นิ่งลูก
แต่ว่าหลังไม่ครับขันจะแยกกับหลังไม่มาหาเพิ่นเด้อครับ เบิ่งครับแม่นี่ท้อง ปีศาจแดงครับได้ประมาณ2 เดือน
รับประกัน
3 เดือนเป็นรับประกันท้องให้ความครับแม่นี่ รับประกันท้องทั้งสองแม่เนาะยายเวียดเนาะ
รับประกันห้องสองแม่ครับ
เดี๋ยวเอาใบเอาหลอดให้เบิ่งก่อนเด้อครับบัดนี้ ใบหลอดครับ
นิ่งลูกนิ่งลูก
นี่ครับใบหลอดครบเด้อครับนี่ เบิ่งงวดต่อบันครับ แม่นี่ ท้ายสูงหลายปานใดยายเวียดแม่นี่
140ครับ
แม่นี่ท้ายสูง140เด้อครับพี่น้อง ท้ายสูง140
นิ่งลูก
เป็นงัวลูกที่เท่าไหร่แล้วยายเวียด
ลูกสองครับลูกสอง
งัวลูกสองครับพี่น้อง สองในท้องเนาะ
ครับสองในท้องครับ
ลูกสองในท้อง มีตำหนิบ่ยายเวียด
รับประกันตำหนิหมดครับ
ตำหนิรับประกันให้เนาะ
ครับ
ขาทกขาถอนสวงสุดรับประกันให้ทั้งสอง หางดงหางดอกก็รับประกันให้นี่ครับโคมนี่ สองตัวนี่
5,000
155,000
ครับ
155,000 บาท
แยกก็ได้ครับ
ต่อรองราคาเอาเด้อครับพี่น้องเบิ่งครับ รับประกันทองทั้งสองแม่ครับเอาจูงยางจักบาทกันนะยายเวียด
หนูเดินลูกเดิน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 หน้าเดินหน้าลูกไม่ถอยหลังเดินหน้า เดินหน้าลูกเดินหน้า
เบิ่งครับเบิ่งทานยางครับแม่นี่
ได้ดี
เงาหางไงครับท้ายหนาท้ายตันดีครับแข้งขากันใหญ่ครับแต่เฟียมหน่อยก็แม่วังหันแน่จักหน่อย แต่ก็สูสีอยู่ดอกครับพี่น้องเป็นงัวทองเด้อครับ ลำโตยาวหนาลึกดีอยู่ครับ ตะหนอกมีครับตะหนอกล่มเอียงน้ำครับแม่นี่ แต่ว่าเฟียมจะหน่อยก็แม่วังหันอยู่จักหน่อยครับนี่ครับ
ตัวนั้นไม่พ่อ
เบิ่งครับ
ลงมา
ท้าย สูงเท่าไหร่ก็
140ครับ
ท้ายสูง140เนาะเบิ่งครับตำนี้บ่มีรับประกันให้
ครับ
เบิ่งครับสีก็แดงแดงธรรมดาครับสีก็ถือว่าแดงอยู่ครับ หางกระเกียบลากดินหมดแล้วครับแม่นี่ จับได้รูปได้ใบได้เนาะยายเวียดเนาะ
ครับจับได้ลูกได้ใบได้พุทธตัวครับงูพระเวทนี่ครับหูครับ
เบิ่งครับว่ายายเวียดเพิ่น
ครับแพ็คคูนะครับนี่ครับเบิ้งได้เลยนะครับมาลูกมานิ่งมาเดินมาพ่อเดินหน้าพ่อเดินหน้าพ่อนิ่งยกคอขึ้นสวย
เบิ่งครับ นี่ครับ
ครับ
แพ็คคู่
มาทั้งคู่ครับใครสนใจด่วนนะครับ
นี่ครับ รับประกันทองทั้งสอง แม่ครับโตเขามาหาเพิ่นเด้อครับเอาเบอร์โทรอีกรอบแม่ยายเวียด
0827499122
0827499122 155,000 บาท
ครับ
ต่อรองราคาได้ครับพี่น้องสองตัวนี้เด้อครับนี่ ครับเบิ้งแม่นี่ก็ในการครับความยาวความใหญ่
ครับ
แม่นี่ก็ท้องรับประกันท้องให้คือกัน แม่นี่ก็หนาตันลึกยาวคือกันครับแต่ว่าจะเพียมหน่อยก็แม่นี่แน่อยู่ นี่ครับ งัวก็เสือดหัวเสือดข้อดีครับวงข้องาม
คู่ครับคู่ทั้งสองตัวครับ
จับได้รูปได้ใบได้ครับไผมักโทรเข้ามาต่อรองกับยายเวียดเพิ่นได้ครับหรือว่าจะมาส่งตัวจริงกะอยู่หน้าคอกกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้ก็ลมหนาวมา2 มื้อ 3 มื้อแล้วครับ หนาวมานี่2 มื้อ 3 มื้อแล้วสีก็อาจจะ ขนคิงลุกแหน่จักหน่อยงัว
ครับ
ก็หนาวเป็นคือกันเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ไผมักก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นเอาครับฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ กินยาลงไปเร็วเดิน
กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวยายเวียดเพิ่นได้ ว่างามๆมาอีกผมจะมาเปิดให้พี่น้องได้เรียกซื้อเรียกส้มเอาไปเลี้ยงกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
กินยากินยุ่ง นี่จะเฮ็ดเบียกต่อ